เป็ก เกิดและเติบโตที่กรุงเทพ โดยปกติแล้ว เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีสัมผัสพิเศษอะไร และไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ ได้แต่เคยได้ยินได้ฟังจากคำบอกเล่าของคนอื่น เป็กไม่เคยพบเห็นกับตาตัวเองสักครั้ง เขารับฟังมาเยอะ จนบางครั้ง เขาก็แอบสงสัยว่า ผี มันมีจริงใช่ไหม แต่แล้วตอนที่เขาอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อโดยไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากที่เป็กทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง บวกกับเงินของพ่อกับแม่ที่ช่วยสมทบมา เขาจึงได้ซื้อรถกระบะสี่ประตูมาไว้ครอบครองหนึ่งคัน พอได้รถมาแล้ว เป็กก็ได้ขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวรับลมหนาว ที่บ้านของญาติทางฝั่งพ่อ ซึ่งอยู่จังหวัดน่าน เดินทางไปด้วยกันทั้งหมดห้าคนมีพ่อแม่น้องชายน้องสาวและตัวเขา เป็กพาครอบครัวออกเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้า พวกเขาไม่ได้รีบเร่งเดินทางมากนัก มีแวะพักกินข้าวบ้าง เข้าห้องน้ำระหว่างทางบ้าง เพราะพ่อแม่ของเขาก็อายุมากแล้ว ขับรถทางไกลนานๆ ร่างกายก็รับไม่ค่อยจะไหว พวกท่านจะปวดเมื่อยตามประสาคนแก่เป็กใช้เวลาขับรถนานจนค่ำแล้ว ก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยเพราะแวะที่จุดพักรถบ่อยครั้ง จนกระทั่งหนึ่งทุ่ม พวกเขาก็ขับเข้ามาถึงเขตพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ ถนนสองข้างทาง เต็มไปด้วยต้นไม้รกทึบ นานๆจะเห็นบ้านคนสักหลัง เป็กขับรถไปเรื่อยๆ และเขาก็ได้สังเกตเห็นผู้หญิงผมยาวตัวผอมสูง นุ่งชุดไทยห่มสบายเฉียงสีเขียว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างทาง ลักษณะท่าทางเหมือนจะเดินออกมากลางถนน เป็กรีบเปิดไฟกระพริบทีๆ ส่งสัญญาณเพื่อบอกว่ามีรถกำลังวิ่งไปตรงนั้น แต่ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนมองไม่เห็น เธอเดินโซซัดโซเซเข้ามาหยุดยืนที่กลางถนน เป๊กกดแตรดังลั่นหลายทีเพื่อส่งเสียงเตือน แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมขยับตัวออกไป เขาจึงเหยียบเบรกรถอย่างแรง ก่อนที่รถจะพุ่งชนผู้หญิงคนนั้น จนทำให้พ่อของเขาที่นั่งหลับอยู่ข้างหน้ารถกับเขา ตกใจสะดุ้งตื่นและหันมาถามเขาว่า เกิดอะไรขึ้น เหยียบเบรกทำไมลูก รถเกือบจะคว่ำแล้ว ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่กลางถนนครับพ่อ ไม่รู้ว่าเบรกทันหรือเปล่า ชนเธอไปแล้วหรือไม่ก็ไม่รู้ พูดจบเป๊กก็ปลดเข็มขัดนิรภัยออก และกำลังจะเปิดประตูรถลงไปดู พี่ ผมไม่เห็นมีใครเลยนะครับ อย่าลงไปเลย น้องชายของเขาเอื้อมมือมาจับแขนเขาไว้ และเอ่ยห้ามเขา น้องหลับหรือเปล่า พี่เห็นชัดเลยนะ เป๊กหันไปพูดกับน้องชายด้วยความสงสัย เพราะพวกเขาออกจากบ้านกันตั้งแต่เช้า ขับรถกันมานานจนมืดค่ำ แต่ละคนก็เริ่มเหนื่อยล้ากันแล้ว จะเผลอหลับกันก็ไม่แปลก ไม่พี่ ผมไม่ได้หลับ ผมก็มองดูตั้งแต่พี่เปิดไฟกระพริบตอนแรกแล้ว ผมยังงงอยู่เลย ว่าพี่เปิดทำไม และพี่ก็ยังบีบแตรและเหยียบเบรกกระทันหันอีก น้องชายอธิบายเพิ่มเติม ด้วยเห็นว่าพี่ชายของเขาไม่เชื่อ
ใช่ค่ะพี่เป๊ก น้องก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกัน กลางป่ากลางเขาจะมีคนมายืนได้ยังไง
น้องสาวคนสุดท้องของเป๊ก ก็ช่วยยืนยันที่น้องชายคนกลางของเขาบอกด้วยอีกเสียงหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเป๊กเหยียบเบรกรถทำไมลูก แม่ตกใจหมด
แม่ของเป๊กถามขึ้นมาบ้าง เพราะตอนเกิดเรื่อง แม่ของเขานอนหลับอยู่ แต่พ่อของเป๊กเอ่ยตัดบทขึ้นมาว่า พ่อว่าเป๊กรีบขับรถไปเถอะ เป๊กอาจจะตาฝาดก็ได้ ถนนมืดขนาดนี้ อีกอย่างพวกน้องก็ไม่เห็นอะไร มีอะไรถึงที่พักแล้วค่อยว่ากันอีกทีเถอะ พวกเขาทั้งห้าคน มองหน้ากันไปมา แล้วเป๊กก็ตัดสินใจขับรถออกไปตามที่พ่อบอก ตลอดทาง พวกเขาไม่ได้พูดคุยกันอีกเลย ต่างนั่งตัวเกร็งกันเงียบๆ จนมาถึงบ้านญาติของพ่อ เป๊กกับครอบครัวและญาติของพ่อ นั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนถนน ญาติของพ่อเมื่อได้ฟัง ก็บอกกับเป๊กว่า มีคนเดินทางหลายคน ขับรถผ่านถนนเส้นนั้นตอนกลางคืน พวกเขาเหล่านั้น ก็เห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยสีเขียวอยู่บ่อยๆ บางคนก็ได้ยินแค่เสียงร้องโหยหวนตอนขับรถผ่าน ญาติยังบอกกับเป๊กอีกว่าที่เขาเห็นนะไม่ใช่คนหรอก เขาน่าจะโดนผีผู้หญิงตนนั้นหลอกเข้าแล้ว เป๊กและครอบครัวต่างยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วบอกกล่าวว่าอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หลังพูดคุยจบ ก็แยกย้ายกันไปอาบน้ำพักผ่อน แม่พ่อและน้องสาว นอนในห้องนอนรับแขก ส่วนเขาและน้องชาย นำเครื่องนอนมาปูนอนกลางบ้าน อากาศตอนกลางคืนเย็นมากไม่ต้องเปิดพัดลม เสียตรงที่ยุงค่อนข้างเยอะไปหน่อย จึงไปขอมุ้งกับญาติมากางนอนถึงได้นอนหลับกันได้ เป๊กนอนหลับไปได้สักพัก ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ริมถนน ตรงที่เขาเห็นเมื่อตอนหัวค่ำ เธอยืนกรีดร้อง ยื่นไม้ยื่นมือปัดป่ายไปมา ท่าทางเหมือนกำลังขอร้องให้เขาช่วยเธอ เป๊กสังเกตเห็นว่า ผู้หญิงตรงหน้าเขา กำลังค่อยๆจมลงไปในดิน เขาเห็นดังนั้น จึงได้เอื้อมมือเข้าไปจะช่วยดึงเธอขึ้นมา แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มีพลังมหาศาล กำลังดูดเธอลงไป เป๊กกลัวจะจมดินหายลงไปด้วย จึงปล่อยมือที่ดึงแขนเธอออก ผู้หญิงคนนั้นจึงอ้าปากกรีดร้องอย่างโหยหวน ก่อนที่ส่วนหัวของเธอจะจมหายลงไปในดิน แต่มือของเธอ กลับยังเอื้อมมาจับขาเขาไว้แน่น และจะลากเขาลงไปในดินด้วยกัน เป๊กพยายามสะบัดขาออก แต่มือของเธอก็ยังกำแน่นไม่ยอมปล่อย เขาร้องตะโกนให้คนช่วย และพยายามจะตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายนี้ และแล้วเป๊ก ก็รู้สึกถึงแรงเขย่าที่ลำตัวของเขาอย่างแรง เป๊กจึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาเห็นพ่อกับแม่ น้องชายน้องสาวและญาติ นั่งล้อมอยู่รอบๆตัวเขา ฝันอะไรตะโกนลั่นบ้านเลย กว่าจะปลุกให้ตื่นได้ตั้งนาน พ่อของเขาถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นครับพ่อ เหมือนเธอต้องการความช่วยเหลือ เธอจมลงไปในดิน ผมพยายามดึงเธอขึ้นมาแล้วอะ แต่ก็ไม่สำเร็จ พอผมช่วยไม่ได้ เธอกลับจะเอาผมไปอยู่ด้วย เป๊กเอ่ยตอบพ่อด้วยความหวาดกลัว หลังจากนั้น ก็ไม่มีใครนอนอีกเลยจนรุ่งเช้า เป๊กรู้สึกไม่สบายใจ จึงตัดสินใจชวนพ่อ ลองไปขุดดูใต้ต้นไม้ต้นนั้น ตรงที่เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นจมลงไปในความฝัน ญาติของเขาก็แนะนำว่า ให้เชิญหมอผีไปด้วย พวกเขาและหมอผี ออกเดินทางมาตอนเก้าโมงเช้า ถึงที่หมายประมาณสิบโมงกว่าๆ เขาก็เริ่มขุด ขุดไปสักประมาณสองไม้บรรทัดกว่าๆ ก็ไปเจอกับหม้อดินเผา ปิดด้วยผ้ายันสีแดงซีด มีรอยจางๆของการลงอักขระไว้บนผ้ายัน และมีสายสิญจน์สีขาวผูกไว้ ที่ผ้ายันมีรอยขาดจากรากไม้ที่ใช้ลงมา หมอผีก้มลงอุ้มหม้อดินขึ้นมา และบอกกับเป็กว่า หม้อใบนี้น่าจะถูกฝังมานานแล้ว หมอผีนั่งบริกรรมคาถา เพื่อเปิดดูของภายในหม้อดินเผาใบนี้ พอสวดจบก็ทำการเปิดผ้ายัน แล้วก็พบว่า ภายในหม้อดินเผา มีหุ่นปั้นรูปผู้หญิง และมีกระดูกของคนตายบดหยาบ ผสมอยู่ในหุ่นปั้นตัวนั้นด้วย มีด้ายสีดำพันทับอีกทบหนึ่ง หมอผีบอกว่า มันคือมนต์ดำสะกดวิญญาณคนตาย ไม่ให้ไปไหน ไปผุดไปเกิดไม่ได้ น่าจะโกรธแค้นกันมากถึงทำแบบนี้ หมอผี จึงได้นำหม้อดินเผาใบนี้ไปให้พระครูที่วัด เพื่อสวดส่งวิญญาณผีสาวตนนั้นให้ไปผุดไปเกิด ไม่ต้องทนทรมาน โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่ในหม้อดินเผานี้อีกต่อไป